นะครับเพราะว่ากิจกรรมเหล่านั้นจะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่ละเมิดสวัสดิภาพของสัตว์หรือว่าบังคับฝืนใจสัตว์นั่นเองนะครับกิจกรรมใดนะครับที่ละเมิดสวัสดิภาพของสัตว์หรือว่าบังคับฝืนใจสัตว์นะครับทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเราจะไม่ส่งเสริมและก็อนุญาตให้ทำกิจกรรมนั้นนั่นเองนะครับเราจึงมีแต่ในส่วนของรูปแบบที่เป็นการโชว์พฤติกรรมทางธรรมชาตินะครับเช่นการเดินการกินอาหารและก็การว่ายน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษที่ทุกท่านสามารถร่วมกิจกรรมกับเราได้นั่นก็คือการป้อนเลี้ยงอาหารกับน้องๆนกเพนกวินของเราอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับมีที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเราเพียงที่เดียวในประเทศไทยที่เปิดโอกาสกับทุกท่านสามารถเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับป้อนเลี้ยงอาหารกับน้องๆนกเพนกวินของเราได้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับท่านใดสนใจก็เชิญได้นะครับที่จุดบริการของเรานะครับเรามีอาหารจำหน่ายกับทุกท่านนะครับในราคาชุดละแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่านก็สามารถป้อนอาหารถ่ายรูปถ่ายภาพกับน้องๆนกเพนกวินของเราได้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับตอนนี้ก็ขอเวลาเพียงสักครู่เดียวนะครับกิจกรรมเพนกวินพาเหรดของเราในรอบสุดท้ายของวันนี้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
โตขึ้นมาสิ มาเร็ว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  ยืนนะ นู่นนู่นนู่นหันไปนู่นพี่หันมา
เดี๋ยวรบกวนคุณพี่ย่อตัวลงนะครับเราจะไม่ยืนบังด้านหลังนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับ
พี่เพนกี้ได้ออกมาจากห้องเขาแล้ว
ใช่
ทำไมพี่เพนกี้มาเร็วจัง
นี่ไงเดินใหญ่เลยเห็นไหม
ทำไมพี่เพนกี้มาเร็วจัง
พี่มาเร็วไหมล่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนคุณพี่ย่อตัวลงนะครับหรือว่าหาที่นั่งได้เลยนะครับ นะฮะไม่ยืนบังด้านหลังนะครับด้านหลังรับชมอยู่นะครับเราจะไม่ยืนบังด้านหลังนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับด้านบนอัฒจันทร์นะครับถ่ายได้นะครับแต่ต้องย่อตัวลงนะครับเราจะไม่ยืนบังคนที่นั่งด้านหลังนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ป๋าอยู่นี่กี้
สำหรับนกเพนกวินนะครับที่ทุกท่านเห็นนี้นะครับจะเป็นในส่วนของนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนั่นเองนะครับนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนะครับถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของเขานะครับอยู่ที่ทวีปอเมริกาใต้นะครับพบมากนะครับในแถบชายฝั่งของประเทศชิลีนะครับแล้วก็เปรูนั่นเองนะครับนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนะครับจัดว่าเป็นนกเพนกวินขนาดกลางนะครับเมื่อเขาเจริญเติบโตเต็มวัยแล้วจะมีส่วนสูงอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับถึง ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ และก็มีน้ำหนักอยู่ที่ สามถึงห้า กิโลกรัมนั่นเองนะครับสำหรับช่วงฤดูจับคู่นะครับ แล้วก็ทำรังวางไข่ของนกเพนกวินสายพันธุ์ดัมโบนั้นนะครับ จะอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ เขาก็จะจับคู่นะครับทำรังวางไข่อยู่ตามแถบชายฝั่งทะเลนะครับ หรือว่าตามโขดหินนั่นเองนะครับ การไข่ของเขานะครับ เขาจะไข่ครั้งละ หนึ่งถึงสาม ฟองนะครับ ตัวผู้จะทำหน้าที่ในการฟักไข่นะครับ ใช้ระยะเวลา สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า วันนะครับ ก็จะฟักออกมาเป็นตัวลูกน้อยนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พ่อกับแม่จะทำหน้าที่สลับสับเปลี่ยนนะครับ การออกไปหาอาหาร เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ อย่าเพิ่งป้อนนะครับ คุณพี่อย่าเพิ่งป้อนนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ นะฮะขอเวลาให้น้องเดินมาพร้อมก่อนนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ ขอบพระคุณมากครับ นะครับ เจ้า การไข่ของเขานะครับ เขาจะไข่ครั้งละ หนึ่งถึงสาม ฟองนะครับ ตัวผู้จะทำหน้าที่ในการฟักไข่นะครับ ใช้ระยะเวลา สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า วันนะครับ ก็จะฟักออกมาเป็นตัวลูกน้อยนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พ่อกับแม่จะทำหน้าที่สลับสับเปลี่ยนนะครับ การออกไปหาอาหารที่บริเวณด้านนอกของรังนะครับ ถ้าเป็นแหล่งธรรมชาติก็คือในท้องทะเลนั่นเองนะครับสำหรับอาหารตามแหล่งธรรมชาติที่นกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบจับกินได้ก็จะเป็นในส่วนของพวกปลากุ้งหอยแล้วก็ตัวอ่อนของปูนั่นเอง แต่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเราแห่งนี้ เราจะใช้ในส่วนของปลาทูสดเป็นอาหารหลักให้กับน้องๆนกเพนกวินของเรานั่นเองนะครับ สำหรับห่วงนะครับหรือว่าแถบสีนะครับที่เราคล้องไว้ที่บริเวณโคนปีกของเขานั้นนะครับ บางตัวก็จะอยู่ด้านซ้ายบ้างนะครับ บางตัวก็จะอยู่ขวาบ้างจะสลับสับเปลี่ยนกันออกไป แต่ว่าสัญลักษณ์นี้ทุกตัวจะไม่ซ้ำกันเลย นกเพนกวินของเราฝูงนี้มีทั้งหมดด้วยกัน ห้าสิบเอ็ด ตัว เราจะมีชื่อเรียกในทุกๆตัวนะครับ เจ้าที่ของเราจะจดจำชื่อของเขาจากห่วงที่เราคล้องไว้ที่บริเวณโคนปีกของเขานั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีในส่วนของห่วงสัญลักษณ์นี้แล้ว เจ้าที่ของเราไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าตัวไหนเป็นใครนั่นเอง เราจึงต้องมีในส่วนของห่วงสัญลักษณ์นี้ ระบุไว้ว่าตัวไหนเป็นไข่นั่นเองนะครับขณะนี้น้องๆเพนกวินของเรามาพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมป้อนอาหารกับเราเชิญได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดมีอาหารแล้วนะครับ เชิญที่บริเวณด้านหน้าสระน้ำของเราได้เลยนะครับ เชิญได้เลยนะครับ คุณพี่ที่มีอาหารแล้วนะครับ เชิญได้เลยนะครับ เชิญได้เลยครับ เดินตรงเข้าไปด้านในก่อนครับ อย่าเพิ่งจอดตรงนี้นะครับ เดินตรงเข้าไปด้านในนะครับ อ่าเดินตรงเข้ามาได้เลยครับ เดินตรง ท่านใดมีอาหารแล้วเชิญได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมป้อนอาหารกับเราเชิญได้นะครับ ที่จุดบริการของเรานะครับ เรามีอาหารจำหน่ายกับทุกท่านในราคาชุดละแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ท่านก็สามารถป้อนอาหารถ่ายรูปถ่ายภาพกับน้องๆนกเพนกวินของเราได้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ กิจกรรมของเรานะครับ ไม่มีการแสดงโชว์แต่อย่างใดนะครับ ไม่มีการแสดงโชว์แต่อย่างใด เราจะนำน้องๆออกมาจากบ้านของเขาที่บริเวณด้านในมาที่สระน้ำด้านนอกแห่งนี้ ให้กับทุกท่านสามารถรับชมถ่ายรูปถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ที่สำคัญร่วมกิจกรรมป้อนอาหารกับเราได้อย่างใกล้ชิดนะครับ หรือว่าน้องๆนักเรียนนะครับที่เพิ่งเดินทางมาถึงน้องๆนักเรียนคนไหนสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมป้อนอาหารกับเราก็เชิญได้สำหรับน้องๆนักเรียนในโครงการของเรานะครับ เรามีราคาพิเศษให้ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นสำหรับน้องๆนักเรียนทุกท่านเลยนะครับเอามีอาหารแล้ว เดินตรงเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเดินออกทางนู้นได้เลยนะครับ เดินตรงเข้าไปนะครับ เราจะไม่ย้อนออกนะครับนะครับ เดินตรงไปออกทางด้านนู้นเลยนะครับ ทางเข้าอยู่ทางบริเวณทางนี้นะครับ
ไอ้ยานพี่โตถือตามมา
เดินตรงเข้ามาได้เลยครับเดินตรงเข้ามาได้เลยครับโอเคช้าๆใจเย็นๆครับช้าๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ ดีบริเวณส่วนโคนหางของปลาแล้วก็หย่อนส่วนหัวครับอ่ะน้องๆนักเรียนจ๋าที่อยู่ด้านล่างนะด้านหน้าด้านหลังมีที่นั่งว่างแล้วนะลูกหนูสามารถขึ้นไปนั่งที่บริเวณด้านบนอัฒจันทร์ได้แล้วนะลูกนะอ่าเดินตรงขึ้นไปได้เลยลูกเดินตรงขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์ของเราได้เลยนะครับเชิญได้เลยนะครับ นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมอาหารกับเราเชิญได้เลยนะครับรอบนี้รอบสุดท้ายของวันนี้นะครับนะครับป้อนหนึ่งตัวแล้วก็ขยับเดินหน้าได้เลยนะครับขยับเดินหน้าเปลี่ยนล็อกได้เลยนะครับเดินตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับเดินตรงเข้าไปเรื่อยๆนกเพนกวินจะได้รับอาหารทั่วๆในทุกๆตัวนะครับเดินตรงเข้าไปด้านในได้เลยนะครับเดินตรงเข้าไปได้เลยครับ เชิญเลยครับเชิญตรงกลางได้เลยครับเชิญตรงกลางที่ว่างได้เลยนะครับด้านหลังเดินตามเข้ามาได้เลยครับเดินตามเข้ามาได้เลยนะครับเชิญได้เลยครับ อ่าพร้อมแล้วป้อนได้เลยนะครับหนีบบริเวณส่วนโคนหางของปลาแล้วก็หย่อนบริเวณส่วนหัวปลาให้นกเพนกวินนะครับพอนกงับแล้วก็ปล่อยได้ทันทีนะครับ อ่าเชิญได้เลยนะครับ อ่า น้องๆนักเรียนคนไหนสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมกับเรานะครับสามารถไปต่อคิวได้เลยนะครับต่อคิวได้เลยสำหรับน้องๆนักเรียนนะครับที่มากับโครงการของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเราในวันนี้ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นหรือว่าแค่ครึ่งราคาเท่านั้นนะครับเชิญได้เลยนะครับ
Waddle this way and that.
อ่าเดินตรงมาเรื่อยๆครับเดินตรงมาเรื่อยๆนะครับเดินตรงเข้ามาได้เลยนะครับด้านหลังเดินตรงเข้ามาเลยลูกนักเรียนจ๋าเดินมาตรงกลางลูกนักเรียนนักเรียนเดินเข้ามาก่อนลูกนักเรียน อ่าเดินตรงเข้ามาเลยครับเดินตรงเข้ามาตรงกลางครับ นะฮะอย่าเพิ่งจอดตรงนั้นนะฮะด้านในยังว่างอยู่นะครับเดินมาตรงกลางเลยครับ อ่าเดินตรงเข้ามาเรื่อยๆครับเดินตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับเดินหน้าไปนะครับเสร็จแล้วเดินหน้าตรงเข้าไปเลยนะครับทางออกอยู่ฝั่งนู้นนะครับเราจะไม่ย้อนออกทางเดิมนะครับ เราจะไม่ย้อนออกทางเดิมนะครับเดินตรงอย่างเดียวนะครับเดินตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับเดินตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ อ่าเชิญได้เลยนะครับเดินตรงเข้าไปเลยนะครับเดินตรงเข้าไปได้เลยนะครับป้อนเสร็จแล้วนะครับออกทางด้านหน้าได้เลยนะครับเดินหน้าตรงออกไปได้เลยนะครับ อ่าเดินหน้าไปเรื่อยๆเลยครับเดินหน้าไปเรื่อยๆครับเชิญได้เลยนะครับเชิญได้เลยครับอ่าป้อนหนึ่งตัวแล้วก็ขยับเดินหน้าได้เลยนะครับขยับเดินหน้าได้เลยนะครับโอเคขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ อ่าด้านหลังเดินตรงเข้ามาเรื่อยๆครับเดินตรงเข้ามาเรื่อยๆเลย นะครับ อ่าเราป้อนหนึ่งตัวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะแอะแฮะแอะแฮะไปเรื่อยๆนะฮะแอะแฮะไปข้างหน้านะฮะ
ไหนแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน โอ้คนนี้
อ่าเชิญได้เลยนะครับ เดินหน้าตรงนะครับ ใครเสร็จแล้วเดินหน้าตรงออกมาทางนี้ได้เลยนะครับ ทางออกอยู่ทางด้านบริเวณนี้นะครับ เชิญด้านนี้ได้เลยนะครับอ่าเชิญด้านนี้ได้เลยนะครับ อ่าเดินตรงมาเรื่อยๆเลยครับ เดินตรงมาเรื่อยๆได้เลยนะครับ มาเลยครับ เสร็จแล้วเชิญทางด้านนี้ได้เลยนะครับ
เอาออกไปออกไปเดี๋ยวเอาไปวาง
ดูดูดู เลี้ยงด้วยดิ
อ่าเดินหน้าตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดินหน้าตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อ่าเชิญเลยครับ เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆได้เลยนะครับ
รอบกี่โมงอะไอ้ใบ หมดแล้วเหรอ
เล่นมุดออกมาเลย เออ ออกไปเลย เออ
อ่าเดินตรงมาเรื่อยๆเลยลูกนักเรียนจ๋า อ่าเดินตรงมานะครับอ่าคุณพี่พาน้องมาตรงกลางได้เลยจ้ะเดินขยับเดินหน้าเข้ามาเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะ มาตรงกลางเลยจ้ะมาตรงกลางจ้ะเดี๋ยวนกจะไปรวมกันตรงกลางนะครับมาเลยจ้ะโอเค
ที่เหลือเด็กๆกลับมานั่งอัศจรรย์ค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมทั้งหมดเลยค่ะ ครับ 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 ไปเรียกเพื่อนมาด้วยไปเรียกเพื่อนไปมาไปเรียกเพื่อนมา ไปเรียกเพื่อนมา
อ่านักเรียนจ๋าเดี๋ยวเรามานั่งรวมกันถ่ายรูปหมู่กันก่อนนะลูกนะถ่ายรูปหมู่กันก่อนนะลูกนะอ่ามานั่งรวมกันก่อนลูก อ่าเชิญเลยนะครับ มาถ่ายรูปหมู่กันก่อนลูก มามามากิจกรรมของเราไม่มีการแสดงโชว์แต่อย่างใดนะครับเราจะนำน้องๆออกมาเล่นน้ำนะครับอาบแดดที่บริเวณด้านนอกแห่งนี้แล้วก็ให้น้องๆนะครับยืนเหม่อมองฟ้าอยู่ตรงบริเวณนี้เท่านั้นนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปหมู่ร่วมกันก่อนลูกนักเรียนจ๋า
นักเรียนกลับมาขึ้นไปนั่งอัศจรรย์ค่ะ
อ่าคุณครูบอกไม่ไหวแล้วฮะลมจะจับแล้วนะฮะโบกมือ bye bye ไปเลยจะทำอะไรทำไปเลย
นี่นั่ง
就咁坐呢度咯。
หมดไหมเก่งมาก น่ารักเชียว เอาลูกยืนใกล้ๆน้องยืนใกล้ๆน้องเออยืนใกล้ๆน้อง เออ มันไปยืนตรงนี้ตรงไหนบอก อ่าอ่าตรงเนี้ยค่ะโอเค
มองมองยากมองยาก
น่ารักลูก เล่นเป็นเพื่อนกับเขาเหรอนี่เนี่ยเล่นย่างย่างตามเขาอย่างนี้เนี่ย เออตามเขายังยังตามเขา ยังสอนตามเขา
เอานักเรียนจ๋ามองที่พี่รักข้างบนได้เลยลูกเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปลาบอะไร เอามาถ่ายภาพรวมก่อนลูกมาถ่ายภาพหมู่ก่อนอ่าอันนี้คนนี้ วี พี ของเรานะฮะยืนอยู่หน้าสระน้ำเลย เออ
เออหันหน้ามาเออ
เอามาครับมาถ่ายภาพหมู่ร่วมกันก่อนนะนักเรียนจ๋ามา